สวัสดีค่ะนักเรียน วิชาสังคมศึกษาวันนี้ เราจะมาเรียนสาระภูมิศาสตร์ เรื่องลักษณะภูมิอากาศของประเทศไทยค่ะ
สวัสดีนักเรียนชั้นป .หก ทุกคนครับ วันนี้เราจะมาศึกษากันในหัวข้อที่สามเรื่องลักษณะภูมิอากาศของประเทศไทย ก่อนอื่นนั้นเรามาเฉลยใบงานที่ให้ไว้คราวที่แล้วกันก่อนเรื่องลักษณะภูมิประเทศของไทยนะครับ ให้นักเรียนดูเฉลยแล้วก็ตรวจสอบความถูกต้องของใบงานของตัวเองนะครับ ทีนี้เรามาต่อกันเลยครับ ลักษณะภูมิอากาศของประเทศไทยนะครับ ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศ ที่ตั้งอยู่ในเขตร้อน อ่าทำไมถึงบอกว่าอยู่ในเขตร้อนนะเพราะว่ามันอยู่ใกล้กับเส้นศูนย์สูตรครับ เส้นศูนย์สูตรจะเป็นเส้นที่ อยู่ตรงขอบที่ป่องที่สุดของโลกนะฮะถ้าครูวาด รูปให้นักเรียนดูง่ายๆโลกของเรามีลักษณะเป็นวงกลม นะครับเส้นศูนย์สูตร ก็จะอยู่บริเวณที่ป่องที่สุดของโลกนั่นเองประเทศไทยตั้งอยู่ใกล้เส้นนั้น นะเส้นที่มันป่องที่สุดของโลกแสดงว่ามันได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ ในปริมาณที่มากนะครับเพราะฉะนั้นประเทศทุกประเทศที่อยู่ ใกล้กับเส้นศูนย์สูตรจะมีอุณหภูมิค่อนข้างสูงนั่นก็คืออากาศร้อนนั่นเองนะ มีอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ระหว่าง สิบ ถึงสี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับ และอุณหภูมิเฉลี่ยตลอดปีอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนั่นเอง นะครับ ในรอบหนึ่งปีนะครับในรอบหนึ่งปีเนี่ยประเทศไทยจะ มีลมประจำที่พัดผ่านอยู่สองชนิด คำว่าลมประจำเนี่ย เราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ลมมรสุมครับ ลมมรสุม นะลมมรสุมก็คือลมประจำ หนึ่งปีจะมีมรสุมพัดผ่านประเทศไทยอยู่สองชนิด ชนิดที่หนึ่งครับ เรียกว่าลมมรสุม ตะวันออกเฉียงเหนือครับ ชนิดที่สอง เรียกว่าลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ แล้วลมมรสุมทั้งสองชนิดนี้ต่างกันยังไง นะครับลมมรสุมที่พัดผ่านประเทศไทยจะเรียกชื่อตามทิศที่มันพัดมา มรสุมชนิดที่หนึ่งคือพัดมาทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ มรสุมชนิดนี้จะพัด นำเอา ลมหนาวครับ พัดลมหนาว เข้าสู่ประเทศไทย แสดงว่า ช่วงไหนที่มีมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดเข้าสู่ประเทศไทยช่วงนั้นจะเป็นฤดูหนาวนั่นเอง ส่วนลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ อันนี้จะพัดเอาฝนครับ เข้าสู่ประเทศไทย เพราะมันพัดมาทางทิศตะวันตกเฉียงใต้เดี๋ยวเราจะดูในแผนที่ฮะ พัดเอาฝนเข้าสู่ประเทศไทยแสดงว่าช่วงเดือนที่มีลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดสู่ประเทศไทยช่วงนั้นจะตรงกับฤดูฝนนั่นเองฮะ และนอกจากลมมรสุม ที่จะพัดมาเป็นประจำ ของประเทศไทยแล้วยังมีพายุที่ เดาใจไม่ได้อ่าเขาเรียกว่าพายุ พายุหมุนเขตร้อนนะ ที่เราไม่รู้ว่ามันจะพัดเข้าสู่ประเทศไทยอยู่ช่วงไหนนะครับ ก็จะแบ่ง พายุหมุนเขตร้อนตามระดับความเร็วของลม นะครับ ถ้าเร็วมากเราจะเรียกว่าพายุโซนร้อน แต่ถ้าพายุโซนร้อนอ่อนกำลังลง มันจะถูกเรียกว่าพายุดีเพรสชัน ซึ่งมันจะก่อตัวอยู่บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกแล้วก็จะพัดเข้าสู่ประเทศไทยส่วนใหญ่จะเข้ามาในภาคอีสานก่อนนะฮะ ทำให้ประเทศไทยมีฝนตกมากยิ่งขึ้นนะ เรามาดูย่อหน้าต่อไปกรมอุตุนิยมวิทยาครับได้แบ่งประเทศไทย ออกเป็นสองเขตฮะ เราอย่าจำสับสนกับเขตภูมิประเทศนะฮะถ้าเขตภูมิประเทศจะเป็นสี่ แต่ถ้าเป็นเขตภูมิอากาศจะแบ่งเป็นสองเขต นะครับดังในตารางนี้เลย นะถ้าเป็นประเทศไทยตอนบนครับ ประเทศไทยตอนบนหมายถึงอะไรประเทศไทยตอนบนก็หมายถึงทุกภาคยกเว้นภาค ใต้ฮะยกเว้นภาคใต้ไม่ใช่ ภาคใต้เป็นภาคเป็นตอนล่างฮะประเทศไทยตอนล่างประเทศไทยตอนบน ก็จะมีภาคเหนือภาคตะวันตกภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกเท่านั้น นะครับ จะมีอยู่กี่ฤดูครับลองดูซิสามฤดู ได้แก่หนึ่งฤดูร้อน ฤดูฝนและ ฤดูหนาว แต่ละฤดูก็จะกินเวลาประมาณสามเดือนไปจนถึง หกเดือนแล้วแต่ช่วงของลมมรสุมนะครับ ฤดูร้อนครับจะเริ่มตั้งแต่ประมาณเดือนกุมภาพันธ์ไปจนถึงกลางเดือน พฤษภาคม ฤดูฝนก็จะเริ่มจากเดือนพฤษภาคมไปจนถึงประมาณเดือนพฤศจิกายน ส่วนฤดูหนาวก็จะ เริ่มตั้งแต่กลางเดือนพฤศจิกายนไปจนถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์ นะครับ ส่วนภาค ประเทศไทยตอนล่างครับ ประเทศไทยตอนล่างก็จะหมายถึงภาคใต้ เพียงแค่ภาคเดียวฮะ ตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีลงไปจะมีอยู่เพียงสองฤดูกาลเท่านั้นนะ ฤดูอะไรหายไปครับ ฤดูหนาวหายไปจะมีเพียงแค่ฤดูร้อนกับฤดูฝนเท่านั้นซึ่งฤดูฝนจะมากกว่าฤดูร้อนด้วยนะครับ จะกินเวลาอยู่ถึงเจ็ดเดือนเลยตั้งแต่พฤษภาคมไปจนถึงเดือนธันวาคม ทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นนะครับทำไมถึงไม่เหมือนฤดูอื่น ให้มาดูแผนที่นี้ฮะทางด้านขวามือทุกคนลองดูนะครับ นี่คือแผนที่แสดง เขต ภูมิอากาศ อขออภัยแสดง ลมพายุที่พัดเข้าสู่ประเทศไทยในช่วงต่างๆนะ เมื่อกี้ เราบอกว่า มีลมมรสุมคือลมประจำที่พัดเข้าสู่ประเทศไทยอยู่สอง สองชนิดใช่ไหมครับ เราลองดูฮะ อ่ะลองดูสัญลักษณ์คำอธิบายสัญลักษณ์กันก่อน อ่ะถ้าเป็น รูป พายุที่มีสองแฉกเราเรียกว่าเป็นพายุ depression และไต้ฝุ่น นะครับซึ่งจะมาจาก มหาสมุทรแปซิฟิก แต่ถ้าเป็นสี่แฉกแบบนี้เรียกว่าพายุไซโคลนพายุไซโคลนอันนี้จะมีที่มาอยู่ที่มหาสมุทรอินเดียนะครับ นะมหาสมุทรอินเดีย เส้นสีส้ม คือเส้นแสดงลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ นะมาทางนี้ แต่ถ้าเป็นเส้นสีเขียวจะแสดง ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มาทางนี้โอเคนะครับทีนี้เรามาดูแผนที่กันได้เลย เมื่อกี้บอกว่าลมมรสุมเอาลมมรสุมมันก่อน มรสุมแรกที่พัดเข้ามาคือมรสุมตะวัน ออกเฉียงเหนือ ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือจะพัดมาจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือ นะครับ จะพัด ผ่าน ประเทศจีนเข้ามาครับซึ่งประเทศจีนมีพื้นที่กว้างใหญ่ มีความหนาวเย็นฮะ ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือก็จะพัดเอาความหนาวเย็นที่มาจากประเทศจีนเข้าสู่ประเทศไทย โดยเข้ามาเจอกับภาคอะไรก่อนเลย ภาคอีสานกับภาคเหนือก่อนเลยนะครับเพราะฉะนั้นช่วงเดือนพฤศจิกายน ไปจนถึงเดือนมกราคมช่วงนี้ อากาศของประเทศไทยจะหนาวนั่นจึงเข้าสู่ฤดูหนาวนั่นเองเพราะมีลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดมา แต่ทีนี้ครับ ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนอกจากจะพัดจาก ประเทศจีนเข้าสู่ประเทศไทยแล้วเราลองดูข้างล่างฮะประเทศไทยตอนล่าง มันพัดผ่านอะไรด้วยฮะ ก่อนจะเข้าสู่ภาคใต้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดผ่านอ่าวไทยมา พัดผ่านอ่าวไทยมาแสดงว่ามันจะต้องหอบเอาความชื้นจากอ่าวไทยพัดเข้าสู่ ภาคใต้นั่นเองฮะ เพราะฉะนั้นจึงเป็นเหตุผลที่ครูบอกไปเมื่อกี้ว่าทำไมภาคใต้ถึงไม่มีฤดูหนาวฮะ เพราะลมมรสุมที่พัดเอาอากาศหนาวมามันผ่านทะเล มาก่อนที่จะถึงภาคใต้ นะแบ่งตรงนี้นะตอนบนกับตอนล่างภาคใต้ถูกมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดเอาความชื้นจากทะเลเข้ามาเพราะฉะนั้น ในขณะที่ภาคอื่นอยู่ในฤดูหนาวภาคใต้กลับมีฝนตกแทน นะครับ จะไม่มีฤดูหนาวนะครับ ต่อไปครับ มรสุมชนิดที่สอง คือมรสุมตะวัน ตกเฉียงใต้ดูเส้นสีเขียวนะครับ มรสุมนี้จะพัดมา ในช่วงภาคเรียนที่หนึ่งของเราฮะ เดือนพฤษภาคมถึงเดือนตุลาคมช่วงนั้นจะมีฝนตกเยอะ นะครับเพราะมรสุมนี้มันพัดผ่าน ทะเลครับ มหาสมุทรอินเดียครับทะเลอ่าวไทยฮะพัดเอาความชื้นจากทะเลเข้าสู่ประเทศไทย ในช่วงนี้ประเทศไทยของเราจึงจะเข้าสู่ฤดูฝนเหมือนกันทั่วทุกภาคนะครับยกเว้นภาคอีสาน จำได้ไหมที่เราเรียนเรื่องลักษณะภูมิประเทศไปภาคอีสานมี ลักษณะทิวเขาที่เป็นขอบของภาควางตัว เป็นรูปตัว L แบบนี้ใช่ไหม นะ นะครับ เมื่อลมมรสุมตะวันออกตะวันตกเฉียงใต้พัดมาครับมันจึงถูกทิวเขาที่กั้นอยู่ตรงนี้ บังแนวฝนเอาไว้เพราะฉะนั้นภาคอีสานจึงเป็นภาคที่ไม่ได้รับอิทธิพลของ ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ นะครับ แล้วภาคอีสาน ถามว่ามีฝนตกไหมนะครับภาคอีสานต้องคอย ลุ้นเอาว่า ในปีนั้น จะมีลมพายุ พัดเข้าสู่ประเทศไทยหรือเปล่าถ้าเกิดปีนั้นมีลมพายุพัดเข้าสู่ประเทศไทยครับส่วนใหญ่ลมพายุที่เกิดในมหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ยมันจะพัดมาทาง ภาคอีสานซะเป็นส่วนใหญ่มันจะพัดเข้ามาทางเวียดนามเข้าลาวพอมาถึงภาคอีสานมันก็จะอ่อนกำลังลง ทำให้เหลือแค่ฝนตกนะครับถ้าเกิดปีนั้นมีพายุมากครับ ภาคอีสานก็จะมีฝนตกเยอะ นั่นเอง ทีนี้ลม พายุไซโคลนนะอันนี้จะเกิดในเขตมหาสมุทร อินเดียครับจะพัดมาทางตะวันตกนะ ก็แล้วแต่เดาไม่ได้ว่าจะมาเมื่อไหร่นะครับนี่ก็คือพายุ แล้วก็ลมมรสุม ที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทย นะครับในเรื่องลักษณะ ภูมิอากาศของประเทศไทยนะครับสรุปเดี๋ยวมีสรุปให้ ลักษณะภูมิอากาศของไทย นะครับ สรุปได้ดังนี้นะครับ ประเทศไทยสรุปว่าอยู่ในเขตร้อนนะครับ ใกล้เส้นศูนย์สูตร อุณหภูมิเฉลี่ยทั้งปีก็ประมาณ ยี่สิบเจ็ด องศา มีทั้งหมด สาม ฤดูนะครับ ยกเว้นภาค ใต้นะครับ มีแค่สอง นะ สามฤดูนั้นก็คือร้อน ฤดูฝน และก็ฤดูหนาว โดยฤดูเริ่มจากฤดูหนาวก่อนก็ได้ครับ ฤดูหนาว จะ เริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคมไปจนถึงเดือนมกราคม นะ ฤดูฝนนะครับ เริ่มตั้งแต่เดือนมิถุนาไปจนถึงเดือนกันยายน ฤดูร้อนนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่ประมาณเดือนกุมภาพันธ์ไปจนถึงเดือนพฤษภาคม นี่คือลักษณะภูมิอากาศของประเทศไทยนะครับ เพราะฉะนั้นใบงานของเรานะครับ เรื่องลักษณะ ภูมิอากาศสามารถ ทำได้เลยนะครับ เขียนชื่อชั้นเลขที่ตกแต่งให้สวยงามนะครับ แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สำหรับกิจกรรมหลังการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำใบงาน เรื่องลักษณะภูมิอากาศของประเทศไทยกันค่ะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ